แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดสวัสดีค่ะ จากวันนี้นะคะเมื่อตอนกลางวันก็เราได้ไปที่บ้านไร่รู้คุณเพื่อที่จะไปเตรียมแปลงนาสำหรับทำนาปีของฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มานะคะ ตอนนี้ก็บ่ายคล้อยแล้ว วันนี้จะพามาดู ด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวนาปรัง ข้าวเจ้าสีดำนาปรัง เอฟ สี่ เมล็ดพันธุ์ เอฟ สี่ มาปลูกตรงนี้ก็จะเป็น เอฟ ห้า นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังออกรวง ได้เมล็ดพันธุ์มาทั้งหมด สามสิบสอง เมล็ดนะคะ ปลูกแล้วก็ดูแลจนเติบโตถึงตอนนี้เหลือ สิบเอ็ด ต้น นะคะ ซึ่งแต่ละต้นก็จะมีความแตกต่างกันทั้ง สิบเอ็ด ต้นโดยสิ้นเชิงนะคะ ซึ่งวันนี้น้องก็กำลังออกรวง เดี๋ยวตุ๊กจะพาไปดูว่า แต่ละต้นเป็นยังไงพัฒนาการยังไงเจอปัญหาอุปสรรคยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ เนื่องจากว่าน้องยังอยู่ในระยะ เอฟ สี่ นะคะ สี่ ปี อันนี้เป็นรุ่นที่ห้า ปีที่ห้านะคะ ก็เป็นเป็นรุ่นที่ห้าเนาะปลูกรอบที่ห้า ความนิ่งของสายพันธุ์ก็จะยังไม่ไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าโดยลักษณะแล้วความสูงก็จะมีอยู่สองระดับนะคะ ก็คือกอที่เตี้ยๆแบบนี้เลยนะคะ กอที่เตี้ยๆแบบนี้จะมีอยู่สองกอ แล้วก็จะมีกอที่สูงขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังเตี้ยอยู่นะคะ สูงขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณเก้ากอนะคะ ทีนี้ลักษณะรวง จะเป็นการจับเมล็ดแบบ จับเมล็ดห่างแบบนี้นะคะ รวงไม่ค่อยใหญ่นะคะ ก็จะแล้วแต่นะกอนี้รวงไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่าเมล็ดก็จะมีทั้งแบบที่เป็นเมล็ดยาวแบบนี้นะคะ เป็นข้าวเจ้านาปรังสีดำเมล็ดยาว แบบนี้นะคะ บางกอก็จะเมล็ดยังเป็นทรงที่แบนๆอยู่นะคะ อ่า ทีนี้ทรงกอ มาดูที่ทรงกอนะคะ ทรงกอจะมีทรงกอแบบกระจายออกเป็นรูปตัว วี ห่างแบบนี้ นี่นะคะ ตัว วี ห่างแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นตัว วี ที่แคบเข้ามาหน่อย จะเป็นทรงนี้นะคะ อันนี้เป็นตัว วี ที่แคบเข้ามาหน่อย นะคะ แล้วก็การออกรวงจับรวงตัวนี้ถือว่าสวย จัดระเบียบทรงกอได้ได้ดีนะคะ ทีนี้เราจะมาดูที่การจับเมล็ด แล้วก็ความต้านทานโรคแล้วก็ ขนาดรูปทรงของเมล็ดนะคะ นี่นะคะกอนี้ก็จะมีเมล็ดที่ แบบนี้เวลาเราเลือกนะคะ เราก็จะคัดเอาตัวที่เราชอบ นะคะ เป็นหลักตามโจทย์ที่เราตั้งไว้ อันนี้ก้นจะไม่งอนมาก จะมีบางกอที่ก้นงอนเลยนะคะ แล้วก็แบบที่สาม จะเป็นทรงกอแบบนี้นะคะ ทรงกอตั้งตรงแบบนี้อ่าตัวนี้ไม่ใช่นะคะ นี่นะคะกอนี้เป็นตัว U ขึ้นมาแบบนี้ตั้งตรงแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะมีข้อดีตรงที่สำหรับตุ๊กนะคะ จะชอบทรงนี้ เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปปลูกในนา สามารถปลูกในระยะที่ประชิดหรือถี่เข้ามาได้ เพราะว่า กิ่งก้านสาขาทรงใบความกระจัดกระจายของเขาจะไม่ไป รบกวนกอด้านข้างนะคะ ตุ๊กก็ชอบทรงนี้นะคะ แต่ว่าเมล็ดเราต้องดูอีกที เพราะว่าตัวนี้ เอ่อมันจะมีปัญหา เรื่อง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือคลอดไม่สมบูรณ์นะคะ มันจะติดอยู่ตรงคอรวง ติดตรงนี้ มันจะติดอยู่ตรงนี้แล้วมันออกมาไม่ได้นะคะ แบบนี้แบบนี้ แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ นะคะ แล้วมันออกมาไม่ได้ พอออกมาไม่ได้เขาก็บานหรือผสมเกสรไม่ได้เห็นไหมคะ นี่ตุ๊กแกะให้ดู นี่อันบนมันออกมาไม่ได้ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะกอไหนที่อยู่นานหน่อย โอ้รวงไหนที่อยู่นานหน่อยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็คืออันนี้มันมี ปัจจัยเป็นกะพันธุกรรมของเขาหนึ่ง หรือว่ากรณีที่สองก็คืออาหาร อาหารที่มีค่อนข้างจำกัดและไม่สมบูรณ์ เพราะว่าเขาแตกกอดีมากเลย แล้วก็อาหารมีแค่ในกระมัง แล้วก็ตุ้มไม่ได้กระตุ้นอื่นเพิ่มนะคะ ก็คือเตรียมดิน คิดว่าทำจำลองสภาพที่อยู่ในนาจริง ก็คือเตรียมดินเสร็จแล้วก็ ให้น้องเขาเติบโตเลยนะคะ ไม่ได้บำรุงอื่นเพิ่ม นี่นะคะกอนี้จะเป็นหนัก แต่ว่าทรงสวย เดี๋ยวลองเนี่ยค่ะทำคลอดไม่สมบูรณ์เห็นไหมคะ น้องออกไม่ได้ นี่นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเรายังอยู่ในขั้น เอฟ สี่ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ห้าเนาะ เราก็ไปปลูกดูถ้ายังเป็นแบบนี้อีกสามรุ่น สมมุติตุ๊กเลือกตัวนี้สมมุตินะคะ แล้วไปปลูกแล้วยังเป็นอาการนี้อีกสามรุ่นตัวนี้คือทิ้งไม่เอานะคะ เพราะว่ามันไม่ผ่าน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นทรงที่กระจาย กระจายแบบกระจัดกระจายแบบนี้ แต่ว่ารวง มาดูรวงนะคะ เราก็จะมาดูรวงการจับเมล็ด ห่างอยู่นะคะ แบบนี้ถือว่าห่างอยู่ นะคะ แล้วก็เมล็ด อ่า ไม่ได้ถือไม้บรรทัดมาเนาะ เมล็ดค่อนข้างยาวแต่แต่ยังมีอันที่ยาวกว่านี้นะคะ เนาะ แล้วก็ ทรงกอทรงนี้ นี่ก็กระจาย มันจะมีทรงกอที่เป็น เอ่อ ที่ตุ๊กชอบเนาะ มีหนึ่งตัวนั้นทรงกอนะคะ พูดถึงทรงกอ แล้วก็สองจะเป็นตัวนี้ที่เป็นทรงกอตั้งตรงแบบนี้นะคะ ตัวนี้รวงดีแต่เมล็ดไม่ยาว อันนี้รวงดีเห็นไหมคะ รวงดีแต่ว่าเมล็ดไม่ยาว เมล็ดค่อนข้างที่จะป้อมๆแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรารอชิม มันจะมี อันนี้คือพิจารณาลักษณะรูปทรงภายนอกนะคะ รูปลักษณ์ รูปลักษณ์นะคะ อันนี้เพิ่งออกรวง พิจารณาเรื่องรูปลักษณ์แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาชิมอีกทีนึงนะคะว่ารสชาติรสสัมผัสนุ่มหรือกระด้างกลิ่นเป็นไงบ้าง เพราะว่าเขาเป็นข้าวเจ้าสีดำ นะคะ ก็ต้องดูว่าหอมแบบไหนเนี่ยค่ะทำคลอดไม่ค่อยสมบูรณ์ มันแต่ว่าตัวนี้มันออกมาได้ แต่ตัวนั้นออกไม่ได้เลยนะคะ มันก็ ทำให้ อ่ามันรีบ มันผสมเกสรไม่ได้ มันออกมาไม่ได้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกอที่ ออกรวงหลังๆนะคะ ตัวนี้จะอายุนานหน่อย ทั้งสิบสองกอนี้ระยะเวลาออกรวงไม่เท่ากันนะคะ กอนี้ออกก่อนจนโน้มแล้วเห็นไหมคะที่ตุ๊กบอกว่าตุ๊กชอบแต่ว่าเมล็ดเขายาวไม่เท่าเพื่อน อันเนี้ยเพิ่งจะออกรวงเพิ่งจะโผล่นะคะ ก็ ลักษณะอายุเนี่ยเราก็ต้องจดไว้ด้วยนะคะ อันเนี้ย กอนี้รวงจะห่างแล้วก็รวงเล็กอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอา นะคะ เมล็ดก็ไม่ยาวนี่เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะการการ ทำพันธุ์ข้าวรุ่นหนึ่งกว่าจะออกมามีเป็นหมื่นๆแสนๆตัวอย่างสำหรับข้าวหนึ่งหนึ่งหนึ่งเมล็ดที่เราผสมออกมาแล้วเรายิ่งปลูกปีถัดๆไปถ้าเรา คัดแบบว่าเผื่อใจเยอะๆเราจะไม่มีที่พื้นที่ปลูกเอานะคะ อันนี้ก็เลยเดี๋ยวเราจะมาคัดละเอียดอีกที อันนี้ก็คือรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ จะเป็นข้าวเจ้าสีดำนะคะข้าวเจ้าสีดำนาปรังที่มาของเมล็ดพันธุ์ชุดนี้เคยเล่าไปในคลิป ที่แล้วแล้วนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ว่าได้มาจากการ ตอบคำถามแล้วก็ เป็นผู้โชคดีนะคะ ในการตอบคำถามแล้วก็อาจารย์ก็เลยให้มาปลูก นะคะ ให้มาปลูกด้วยความที่เราไม่ได้มีนาปรังนะคะ แต่ว่าด้วยความโอกาสมันเข้ามาเราก็เลยต้อง ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะ ไขว่คว้าโอกาสนั้นไว้นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวอ้อมีอีกอย่างหนึ่งก็คือระหว่างที่น้องกำลังโตตุ๊กก็เอาแหนแดง แหนแดงมาปล่อยในกะละมังนะคะ ก็ช่วยตรึงไนโตรเจนแล้วก็บังแสง บังแสงไม่ให้แดดมัน มันมันทำความร้อนให้แก่รากของต้นข้าวจนเกินไปนะ เพราะว่าพอเราปลูกเมษา ปลูกช่วงนี้มันร้อนมากนะคะ แล้วก็ข้อ อ่าประโยชน์ที่เราได้นะคะ ก็คือตุ๊กก็ได้ตักแหนแดง อันนี้คือกะละมังที่มันตายไปแล้วนะคะ แหนแดงนี้ฟูเร็วมากเลย ประมาณไม่ถึงสัปดาห์ก็เต็มแล้วนะคะ แล้วก็ตักออก ประมาณห้าวันตักออกรอบนึง แล้วเราก็จะเอาแหนแดงพวกนี้นะคะ ไปทำปุ๋ยหรือให้อาหารไก่อาหารปลา แต่ว่าตุ๊กจะเอาไป หมักผสมดิน แล้วก็เพื่อจะทำเป็นดินเพาะทำพีชมอสนะคะ นี่นะคะ ก็คือประโยชน์ที่เราได้อีกอย่างหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวเจ้าดำ เอฟ สี่ ที่ กำลังปลูกและศึกษา ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็คือข้าวเจ้าหอมดำสูตรบุตร เริ่มออกรวงแล้วเหมือนกันนะคะ ข้าวเจ้าหอมดำสูตรบุตรนี่นะคะ อันนี้ก็เริ่มออกรวงแล้ว ตัวนี้จะปลูกหลัง หลังตัวนั้นนะคะ ประมาณเกือบเดือน ตุ๊กปลูก เอฟ สี่ ก่อนแล้วถึงมาลงสูตรบุตรนะคะ หลังหลังจากตัวนั้นประมาณเกือบเดือน แล้วก็ ตัวนี้ก็คือทำทำ ปลูกเพื่อเพื่อต้องการที่จะเอาเมล็ดพันธุ์เพิ่มปริมาณเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะไปลงนา เมล็ดพันธุ์จริงๆของตุ๊กมีอยู่ไม่ถึงขีด ตุ๊กก็เลยเอามาปลูกเพิ่มเพื่อที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์เหล่านี้เพิ่มนะคะ เดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้เริ่มที่จะออกรวงแล้วมันจะชนกับตัวนั้นนะคะ ต้องขยับ กระถางนี้ไปไว้ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่เข้าไปตรงนู้น ส่วนตัวไหนที่ยังไม่โผล่ออกมาเราไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ตัวไหนที่ออกรวงแล้วหรือซอดแล้วนะคะ แบบนี้ น้องเขาโผล่แบบนี้แล้วเราก็ต้องเอาออกจากรัศมีของการที่จะผสมข้ามสายพันธุ์นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นข้าวเจ้าหอมดำสูตรบุตร อันนี้ปลูกนาปลังได้นะคะ ตัวนี้ นะคะ แล้วก็ต้นไม่ค่อยสูงมากนะคะ จริงๆลงนาอาจจะสูงได้กว่านี้ ถ้าดินอุดมสมบูรณ์กว่านี้ อันนี้ตุ๊กใส่กระถางหนึ่งสองต้น <laughs> สามต้น นะคะ เดี๋ยวจากนี้เสร็จจากนี้เราก็จะไปเก็บแหนแดงกันนะคะ ค่ะ ก็พาเพื่อนๆมาดูพัฒนาการของข้าวเจ้านาปรัง เอฟ สี่ นะคะ ข้าวเจ้าสีดำนาปรัง เอฟ สี่ แล้วสำหรับวันนี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ